สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาประจำเช้าวันพฤหัสที่ สิบหก พฤษภาคม ไปที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดตกค้างเกมที่ สามสิบเจ็ด มี สอง คู่ ไบรตันเปิดบ้านแพ้กับเชลซีไป หนึ่งสอง เกมนี้ทีมเยือนได้ สอง ประตูจากโคพาเมอร์กับคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคู ส่วนเจ้าบ้านได้ หนึ่ง ประตูปลอบใจจากแดนนี่เวลเบก ในขณะที่แมนยูไนเต็ดก็เปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลไป สามสอง เจ้าบ้านได้ประตูจากคอบบี้ไมนู อามัดเดียโล แล้วก็ลาสมุทฮอยลุน ส่วนทีมเยือนได้ สอง ประตูจากแอนโทนีกอร์ดอน แล้วก็ลูอิสฮอล ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยเชลซีก็เลยขยับมาอยู่ที่ หก เก็บเพิ่มเป็น หกสิบ คะแนน ส่วนนิวคาสเซิลกับแมนยูอยู่อันดับที่ เจ็ด แล้วก็ แปด มี ห้าสิบเจ็ด คะแนนเท่ากัน แต่ว่าประตูได้เสียนิวคาสเซิลดีกว่าเลยอยู่ที่ เจ็ด ไป ในขณะที่ไบรตันอยู่อันดับที่ สิบ มี สี่สิบแปด คะแนนเหมือนเดิม และโปรแกรมนัดสุดท้ายของฤดูกาลเกมที่ สามสิบแปด เตะพร้อมกันวันอาทิตย์นี้ สิบเก้า พฤษภาคม สี่ทุ่มตรง อาร์เซนอลเปิดบ้านเจอเอเวอร์ตัน เบรนท์ฟอร์ดพบนิวคาสเซิล ไบรตันเจอแมนยู เบอร์ลี่เปิดบ้านเจอฟอเรสต์ เชลซีพบบอร์นมัธ คริสตัลพาเลซพบแอสตันวิลล่า ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอวูฟ ลูตันพบกับฟูแล่ม แมนซิตี้เปิดบ้านเจอเวสต์แฮม แล้วก็เชฟยูเจอกับสเปอร์ ไปต่อที่ลาลิกาสเปนนัดที่ สามสิบหก มี สี่ คู่ ราโยเบเกกาโนเปิดบ้านเอาชนะกรานาดาไป สองหนึ่ง เซบีย่าแพ้กาดิส ศูนย์หนึ่ง เซลตาบิโกเอาชนะบิลบาไป สองหนึ่ง ส่วนเกตาเฟ่แพ้แอตมาดริดไป ศูนย์สาม ตารางคะแนนล่าสุดแอตมาดริดตอนนี้อยู่ที่ สี่ ฮะ มี เจ็ดสิบสาม คะแนน การันตีโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกแน่นอน บิลบาอยู่ที่ ห้า มี หกสิบสอง เกตาเฟ่อยู่ที่ สิบ มี สี่สิบสาม เซบีย่าอยู่อันดับที่ สิบสอง มี สี่สิบเอ็ด ราโยอยู่อันดับที่ สิบสี่ มี สามสิบแปด เซลตาบิโกอยู่อันดับที่ สิบห้า มี สามสิบเจ็ด กาดิสอยู่ในโซนตกชั้นอันดับที่ สิบแปด มี สามสิบสอง ในขณะที่กรานาดาที่ตกชั้นไปแล้วอยู่อันดับที่ สิบเก้า มี ยี่สิบเอ็ด คะแนน โปรแกรมในค่ำคืนวันนี้มีอีก สาม คู่ เที่ยงคืนครึ่งลาสพามัสเปิดบ้านเจอเรเบเตส ตีสองครึ่งอัลเมเรียพบกับบาร์เซโลนา แล้วก็ตีสาม แล้วโซซิดัดพบกับบาเลนเซีย ลีกเอิงฝรั่งเศสนัดตกค้างเกมที่ สามสิบสาม มี สอง คู่ นีสเปิดบ้านแพ้ปารีสแซงต์แชร์แมงไป หนึ่งสอง ส่วนแรงก็เอาชนะมักเซย หนึ่งศูนย์ ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยปารีสแซงต์แชร์แมงที่คว้าแชมป์ไปหลายนัดแล้วฮะก็ยังนำเป็นอันดับหนึ่งที่ เจ็ดสิบสาม คะแนน นีสอยู่ที่ ห้า มี ห้าสิบสี่ คว้าโควต้ายูโรปาลีกแน่นอน มักเซยอยู่ที่ แปด มี สี่สิบเจ็ด ส่วนแรงอยู่อันดับที่ สิบ มี สี่สิบสี่ คะแนน และโปรแกรมนัดสุดท้ายของฤดูกาลเกมที่ สามสิบสี่ เตะคือวันอาทิตย์ต่อเช้าวันจันทร์ตอนตีสองนะฮะ เลออาร์เปิดบ้านเจอกับมักเซย ลองพบมงปริเย่ ลิวเจอกับนีส ลอริยงเปิดบ้านพบเครมอนฟุต ลียงเจอสตาร์บู เมดพบกับปารีสแซงต์แชร์แมง โมนาโกเจอน้อง แรงพบกับแลน แล้วก็ตูลูสเปิดบ้านเจอกับเบรส และปิดท้ายกันที่ศึกโคปาอิตาเลียรอบชิงชนะเลิศนะ อตาลันตาก็แพ้ให้กับยูเวนตุสไป ศูนย์หนึ่ง ยูเว่ได้ประตูชัยจากดูซานวลาโฮวิกในช่วงต้นเกม